บรรยากาศบริเวณย,ยุติพี่น้องเลยอันนี้มงนห่อผักห้อผักทีอยู่ไก่ทะเลพี่นี่เฮ้ยขจ้าสิบปูอันนี้ยู่ไก่ทะเลนี่มีไก้มักอ่าง,งนทนนนะะนี่ิทายเบิรนมือนะครับประมาณจากเมตรไปนี่ว่าบระมาสิบเมตรตาสามสิบเมตรนี่แหละ ไปอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่แถวหอผักเสาทิดบันผักแม่ไปเบียกลูกับดีบัมพอเดี๋ยวพ่อถ่ายดอกไม้เพ่อจ้าเบิ่งก่อนอันนี้ดอกไม้สวยสุดงามเลยที่ตองแถวนี้นตัวไหนตัวแรกอะไ้ตัวดอกไ,ดไม้ทั้งหน้างามอยู่ ไป,ไปไปมันตันทางรถข้าเจ้าอ,อเป็นวันนี้ขมีขบวโอซินาการขีรทีเลลนโอซินขมีในโรทีไม่รูดสืบทอดโรทีรูดสืบทอดมาจากเอ้ยมูมีอันนี้ทยมักลาเซงมังลาเซงเบยงามหลยอย่นนี้นะสะออน้าจจคริบริบริสทธิ์ยาไหยัง้่เคยเห็นในโี งานเลยไปยืเหียนเหียนรลเดี๋ยวเราขุดบึงมาจีบดีใครจบไปเบงอ้หตุ๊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 คมีผารดล้มบังันโอ๊ยทนทีกอีพอลืมเบิึงอีพอลือบบึงมันคือล้มลูกเจ็บวะเจ็บวะ โอ้ยเจ็บปวดล,ล,ล,ลมเจ็บปวดลมหันมามเออถ่าวเพื่อนถ่าวขมีเพื่อนพาหลุดลมเพื่อนว่าพุ่นกิน้นไปพุ่นเหรกินเอาไปเลยนะโอ้ยซอกดาบอ้าหวะอกดาบอ้ายบวกขมีนะมาไปทิ้ไปคืนดีดีึ้นแน่เหยียบมันนี่มันไม่ลูกเหยียบมันนี่มันนี่ นี่ดลเอาเอาเคลื่อนเอามาไปมียางเต้นอะไรเมื่อกี้กันขันพักกันแล้วนี่แหละยางมาเบิ้งทะเลบอนนี่แหละบอลตึกนีไอไอไอ่น้ำทะเลขึ้นน้ำทะเลขึ้นขึ้นตัอืม อืมพ่อกาําลังสิไปเบิ่งนี่แหละฮะเขาจะขี่เฮือบอซินวันนี้โอ้วันนี้นําทะเลนโนนขึ้นสูงใครเลยนะี่โอ้ปุณเขาจะขี่เฮือปุณโอ้ตะกี้บันทีขึ้นปานีเลยเนาะมันสิจําอันนี้ได้มันสิจําขอบสีมังไงได้ดีนะ นี่โอ,ขอเขาจะขี่เหือกุนโคนรถไฟทางนั้นเขามีเห็นรถไฟเขามีนี่ขเขาจะขี่เหือเลิบเขามีขี่รถทีบโลบโมบ่บางขี่เขมีนี่เจ็บปะเขามีเจ็บปะมา โอสองไอ้น้องให้ถือต้องปองดองย่าหยาดเครื่องหยาดของน้องที่ให้ไอ้ฮูบอ่ขอลูกปาดรถมาลูกขี้เขามาทั้งห่มมีไหม,มลูกขี้เขามาอยู่ห่มมีมันตากดดแดดไหมตากแดดสิตากแดดอันนี้บรรยากาศอ้อมหอบหอผักตากแดดดําแล้วเนะ้ ไอโฮ่บอลยังพื้นที่ป่าว่างตัวน,น,นี้ข้อดีไม่ไปไหนหรมีคนมาเล่นออกกําลังกายเขาเล่นตากแดดออกกําลังกายใช่ไหมชมให้รู้พฮ้อนคนคนไม่แต่อาบน้ำได้คน่นมีนะแต่มีอาบน้ำบ่มื้อนี้อาบน้ำนได้ได้นี่ เอาขมี้ขี้เข้าไปข้าวอันนี้มาขี้ตากแดดนี่โอ้ยขี้เข้ามาพรมพี่ว่าไม่นางอานมันไม่ขมิ้นขมีนนางอานมันขอรถที่สี่อนนั้นอืมที่ขม้าขมิ้นโอ้เก่งหลายนี่กำลังเริ่มกำลังเริ่มเหยื่อขี้รถถี่บด้วยนี่นี่ได้รถถีบใหม่เมื่อวานนี่โอ้ยห่วงแท้ห่วงว่าได้แถวอันนี้ครับหัวสินจะไปเพชรจะเพ็ดต้นไม้เพิ่นได้สินเพิ่งใหยได้เอาอันนี้ ทิพทิพกรมีทิพมีแห้งทิพม่แห้งทิพแห้งวไปทิีบขึ้นเ่าอันนี้ได้กินเข่าหน่อยนะได้กินเข่าหน่อยหลายทิีข้าวโฮมกระมิกระมีทิีข้าวโฮม ทำไมไปจอดจุพูน่ะจอดุพูไ,ไปลูกขี่ขี่ไปยุไปลินเบืองหนาคนไปไปิไปนยขี่ดีเบืองหนาคนไปออไปขี่ขึ้อนมาครับนี่มาไมไปไป,ปไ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 ไปไปป ที่ไว้คมีกที่ไว้ๆอืมที่แห้งไหมลูกฝุ่นไนอสินไปหอดปุ่นคนเด้